อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ ฆอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ฉอฉิ่งอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ฌอกะเชออ่านว่าชอ ชอ ญอหญิงอ่านว่ายอ ดอชฎาอ่านว่าดอ ตอปาตักอ่านว่าตอ ดอ อุ้ย ไม่ใช่ ทอโถ นะ ทอเลยว่า ทอฐานอ่านว่าทอ ทอนางมือโทอ่านว่าทอ ทอพุ ทอพุเข้าอ่านว่าโท นอเณรอ่านว่านอ นอ นอเณรอ่านว่า นอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ
นอหนูแล้ว
บอใบไม้อ่านว่าบอ
เบา
ปอปลาอ่านว่าปอ
เบาๆ มันเสียงดังเขา
ผอ ผอ
เออ
ผอผึ้งอ่านว่าบอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ ภอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่ารอ วอแหวนอ่านว่าวอ จอ ศอศาลาอ่านว่าสอ ษอฤๅษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ จอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่า ออ่าง อ่านว่า
อ
ออ่างอ่านว่า
อ อ
อ
ฮอนกฮูก
ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ
เก่งมาก